โอ้ my god ช็อตเมื่อกี้
โอ้
น้ำลายคลั่ง ว้าดูดิเนื้อสีชมพู โอ้ยน่ากินมาก
ยัดเข้าไป แค่นี้ทำตามสารคดีที่ดูแค่นั้นแหละแค่นี้ก็ฟินแล้ว
เอ๊ะสวย รอดันมือนะรอดันมือ
โดซานา เฮ้สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะววแอดไวซ์เด้อจะพาทุกคนไปกินร้านหมูย่างค่ะ เนื่องจากเมื่อคืนวว.ได้ดูสารคดีทาง Netflix นะคะ ชื่อเรื่องว่า Korean Pork Belly Rhapsody ค่ะ ซึ่งมันเป็นสารคดีเกี่ยวกับหมูย่าง หรือที่คนเกาหลีเขาเรียกว่าซัมเก็บซา มัน impact มาก มันน่ากินมาก เขาถ่ายได้แบบน้ำลายไหลอะดูเสร็จแล้วแบบไม่หิวก็ต้องหิวอะวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว เราต้องไปแก้เซียนด้วยการไปกินร้านหมูย่างเกาหลีสักร้านหนึ่งค่ะ เราก็แบบทำการโทรหาบิมทันทีว่าบีมร้านไหนอร่อยเด็ดช่วยบอกมา และบีมก็ได้แนะนำมาร้านหนึ่งแล้วพอเราพูดถึงหมูย่างบีมก็บอกว่าบีมไปด้วยนะ และเราก็ให้บีมมารับแล้วค่ะ ตอนนี้นางได้จอดรถรออยู่ข้างหน้าแล้ว เรากำลังจะไปหาบีมกันค่ะ ซัมเกียบซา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 เย้
อิมอิมิดาค่ะ วันนี้นะคะ เป็นคนขับรถของพี่วันพี่แววค่ะ ของอุ๋งอิงวันแววนะคะ มารับถึงบ้านเลยค่ะ
คือว่าฉันมี mission ว่าฉันจะไปกินหมูย่าง และก็จะเอา เกร็ดความรู้และ inspiration ที่ได้จากการดูสารคดีเรื่องเมื่อคืนมาบอกกล่าวให้เธอฟัง ฉันได้มี trick พิเศษในการกินหมูย่างที่ได้รู้เพิ่มเติมจากสารคดีเรื่องนี้ด้วย ฉันได้ prepare ของมาแล้ว
ของด้วยเหรอ
ใช่ ถ้าเกิดใครได้ดูสารคดีเรื่องนี้จะต้องเห็นซีนนี้ค่ะ และมันต้องแบบ อุ๊ย อยากลองทำบ้าง
เดี๋ยวรอ นี่เฝ้าคาดหวังอะนะคาดหวังอะนะอย่าผิดหวังนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอร่อยตามที่เขาทำหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวลองดู ซัมเกียบซะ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  จะบอกนะคะว่าในสารคดีที่เราดูเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
นวัตกรรมการมีเตาและมีเครื่องดูดเนี่ยในร้านอาหารนะสำหรับคนฝรั่งเขาจะแบบ รู้สึกแปลกประหลาดมาก
ฝรั่งเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเฮ้ยมันอันตรายนะการที่จะมีเตาถ่านอยู่บนโต๊ะอะไรเงี้ยโอ้น้ำลายไหล
มี diet ด้วยเหรอเราไม่ได้สั่ง diet เหรอ
เนื้อเป็น dry age ส่วนหมูอ่ะเป็น wet age dry age คือการบ่มแห้ง wet age คือการบ่มน้ำบ่มแบบแช่อยู่ในน้ำซึ่งสารคดีที่ฉันดูเมื่อคืนนั้นมีร้านหนึ่งที่แบบบ่มเนื้อหมูแบบ wet age ก็คือใส่ในถุงแบบ vacuum แล้วก็แช่ลงไปในน้ำเพื่อเป็นการทำให้เนื้อนุ่มและให้แบบรสชาติมันแบบ
แต่เนื้อหมูไม่โดนน้ำถูกแล้วเนื้ออยู่ในถุง
ไม่ก็คืออยู่ในถุงซีลแล้วพอแช่ในน้ำแบบเป็นปีเลยนะอันนี้คือแช่ในน้ำเย็น1 ถึง -1 องศาเพื่อให้หมูมันนุ่มแล้วก็รสชาติเข้มข้นขึ้น
เพื่อ นี่เธอควรจะบอกให้ฉันดูก่อนที่เธอจะมาฉันจะได้อินกับเธอบ้างใช่ค่ะ
อุ๊ย พี่เขาให้มานี่เขาระบุมาว่าเป็น wet age 5 วันในอุณหภูมิ1
โอ
อ้งศาแล้วก็มีชื่อเชฟมาด้วยอ่านว่าอะไร
แดกวางจอน
โอเค ส่วนเนื้อนี่คือเนื้อนะคะในเนื้อ rib eye ซึ่งเนื้อที่ร้านนี้จะ age แบบ dry age ค่ะอันนี้ dry age 40 วันในอุณหภูมิ1 องศาชื่อเชฟคนเดียวกันค่ะแต่ว่าวันนี้เราโฟกัสที่สิ่งนี้นะสิ่งนี้นะ เรา
มาเกาหลีส่วนใหญ่ชอบกินตัวเนี้ยไม่เคยชอบกินเนื้ออะไร
เขาบอกว่าคนเกาหลีอ่ะแบบ love เวอร์มากกับซัมเกียบซาเป็นแบบรู้สึกว่าซัมเกียบซาของเกาหลีคือแบบเป็นบาร์บีคิวที่อร่อยที่สุดแล้ว นี่นะคะเป็นตะเกียบกลางที่เราจะมากินอาหารในช่วงโควิดอย่างนี้เราก็ขอให้ทุกคนใช้ตะเกียบกลางมีตะเกียบเป็นของตัวเองเพื่อที่จะกินของตรงกลางนะคะ
ถามหน่อยได้ไหมคะถ้าเกิดย่างหมูเนี่ยปกติอุณหภูมิเตาต้องเท่าไหร่คะ
250
250แต่ว่าเนื้อกับหมูคือคนละอุณหภูมิใช่ป่ะคะ
เนื้อจะย่างในตะแกรงค่ะ ไอ้ที่พี่วัดอุณหภูมิอันนั้นคือวัดเพื่อ
แค่
ให้
ใช่ค่ะวัดกระทะ
แล้วถ้าเกิดมันเกินต้องทำไงอ่ะ
ต้องคอยคุมค่ะแล้วก็หลีไฟใช่
อ๋อก็ ปิดรถเพิ่มรถเอา มีเรื่องอยากจะขอร้องคุณพี่ค่ะ โทษนะคะ คือว่าเมื่อคืนดูสารคดีมาแล้วเขาใส่ขนมปังไปย่างเพื่อแบบดูดน้ำมันหมูด้วยอยากขอลองทำได้ไหม
ได้ค่ะได้
หั่นมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ฝากเอาไปลงไปซับน้ำมันหมูด้วยนะคะ
แค่ย่างเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือสิ่งที่เธอโฆษณาฉันนี่เอง
คือเดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟัง คือว่านะคะในสารคดีที่เราดูเมื่อคืนนั้นเขาก็จะเอาขนมปังไปย่างกับหมูเพื่อให้น้ำมันเพื่อมันดูดซับเข้าไปและอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะทำก็คือการโรยน้ำตาลด้วย feeling ขนมปังทาเนยโรยน้ำตาลแต่ว่าเป็นแบบน้ำมันหมูแทน
แทนเนย
ใช่แต่ว่าที่เขาดูที่ดูเมื่อคืนน่ะคือเขาโรยในกระทะเลยแต่ว่าอันนี้เราแบบ ไม่ทันจริงๆขนมปังเริ่มจะไหม้แล้วก็เลยเอาขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยมาโรยน้ำตาลทีหลังซึ่งเราก็ทำการชิมนะคะ
ได้ไหม
ก็แค่ได้สานฝันน่ะแค่ได้ทำตามแบบสารคดีที่ดูแค่นั้นแหละแค่นี้ก็ฟินแล้วไปปิ้งขนมปังทาเนยน้ำตาลแยกนะคะ
ชื่นชอบร้านนี้อย่างหนึ่งเลยก็คือเวลาเขาย่างเสร็จอะเขาจะเอาหมูไปวางบนตะแกรงซึ่งตะแกรงจะช้อนซ้อนสองชั้นเพื่อให้มันยังพอมีความร้อนให้หมูมันแบบระอุอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่แห้งจนเกินไปก็เลยชอบมากๆรู้สึกว่าแบบใส่ใจทางด้านรายละเอียดช่างเป็นตัวจริงเรื่องปิ้งย่างค่ะ
หมูย่างนะคะย่างได้พอดีมากนุ่มอร่อยเวลาเราจะกินหมูสามชั้นเรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันจะเลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่เลี่ยนอร่อยและย่างได้พอดีมากเรารู้สึกว่าความพิเศษของการกินเนื้อสัตว์ย่างของเกาหลีมันคือการได้กินคู่กับผักกินคู่กับเครื่องเคียงมันเลยไม่เลี่ยนเว้ยฉันเคยไปเที่ยวเกาหลีใช่ไหมแล้วฉันก็กลับมาเขียนบทความแล้วก็เลยได้ research แล้วได้รู้ว่าอย่างที่รู้กันเนื้อสัตว์ย่างมันคือโปรตีนที่เป็นอาหารของมะเร็งถูกไหมแต่คนเกาหลีเขาคิดค้นการกินเพื่อให้มัน
ใช่ค่ะ
balance ด้วยการกินกับผักกินกับเครื่องเคียงขอหักคะแนนนิดหน่อยที่ร้านนี้ไม่มีคือใบงาคือใบงามีคุณสมบัติในการแบบ
ตามมาเลย
ต้านมะเร็ง
ฉันชอบกินค่ะฉันจะเป็นคนที่แข็งแรง
ก็ เลยการกินเนื้อสัตว์ย่างกับใบงาก็คือมันจะแบบช่วยความ balance มากและอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้ balance ขึ้นก็คือกิมจิค่ะเป็น superfood ที่ มี
พรีไบโอติก
พรีไบโอติกที่จะช่วยเป็นของดีที่มาสู้กับของชั่วนะ
ถ้าตอนฉันไปเกาหลีเรื่องเกาหลีฉันก็พูดเลยบอกว่าแบบถ้าป่วยคือกินกิมจิถ้าแบบรู้สึกเมาค้างกินแกงกิมจิถ้าเกิดรู้สึกท้องไม่ย่อยกินกิมจิคือทุกอย่างมันกินกิมจิหมดอย่างเงี้ยบอกว่าชีวิตจะดี อยากกินแค่หมูย่างกับเกลือแล้วก็กับกระเทียมค่ะโนผักสักคำแรกก่อน ข้างนอกกรอบแต่ข้างในยังนิ่มอยู่ แล้วก็กระเทียมที่โปะไปคือกระเทียมหอมมาก ดีหมูนิ่มดีค่ะพระเอกหรือเปล่ามันเลยนิ่มขนาดนี้อร่อยฉันอะเฝ้ารอมากๆตอนเพื่อนที่แบบบอกว่าไปกินหมูย่างกันหาร้านให้หน่อยฉันอยากกินซัมเก็บซาฉันก็บอกได้ฉันจัดให้ฉันก็ search เลยต้องร้านนี้เพราะทุกคนฮิตกันตอนนี้ฉันก็อยากมากินด้วย
อันนี้นะคะเป็นชับเชที่ขอบอกว่าเป็นของฟรีกินได้เท่าไหร่ก็ไม่อั้นซึ่งแอบกินไปแล้วรู้สึกว่าเส้นหยุ่นและนุ่มมากใช่เส้นดีมากรู้สึกแบบเพลินเหลือเกินแอบอมหวานไปนิดนึงแต่ว่า ความดีงามของเส้นคืออร่อยเลย รู้สึกประทับใจสิ่งนี้ อันนี้คือลองกินแบบในหนังที่ดูมา ก็คือใส่ข้าวลงไปด้วยนะคะ แล้วก็หนึ่งในความฟินของการกินซัมเกียบซานะคะ ก็คือการห่อผักให้ใหญ่ แล้วก็ใน moment ที่เราจะแบบยัดมันลงปากในคำเดียวอะแล้วถ้าเราทำได้อะมันเขาบอกว่ามันคือความฟินแห่งการแบบเอาชนะ สิ่งนี้ moment ของการกินสิ่งนี้เราจะลืมความสวยงามไปชั่วขณะมันแบบเหมือนเรามูมามได้แบบนางเอกเกาหลีใช่ไหมกินมูมามแล้วแบบยังดูโอเคอยู่ แต่ดิฉันไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ใช่ค่ะ เราจะมาเอาชนะซัมเกียบซากัน เป็นเยี่ยงนั้นจริงๆค่ะ
เคพี่เราสั่งซุปถั่วหมักมาค่ะกินแล้วนะครับ แต่จริงได้ปะ รู้สึกว่าผักยังนิ่มไม่พอแล้วก็รสชาติยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่คือความผู้ดีนิดนึงไม่แซ่บซุยเท่าแบบบ้านๆอ่ะต้องบอกว่าเครื่องเขาที่เป็นพวกซีฟู้ดอ่ะอันนั้นใหญ่จริงกุ้งตัวอย่างไม่คือเครื่องเขาใหญ่นั่นแหละ ต่อไปเป็นเมนูไฮไลท์ที่แบบอยากมากินที่สุดในร้านวันนี้นั่นก็คือหมูชีส
หมูมันชีสมัน double มัน double เข้มข้นก็ดีนะรู้สึกว่าอ้วนสะใจ แต่ว่าพอเคี้ยวไปแบบประมาณครึ่งคำก็รู้สึกว่าอุ้ยอยากได้กิมจิจัง ก็เลยมีการคีบกิมจิเข้าปาก
ถูกต้องคิดเหมือนกันเป๊ะเพราะรสชาติอื่นมันจืดๆนะมันไม่ค่อยมีรสโดดอ่ะมันรสตรงๆอ่ะ
เค็มมัน
อืม
ต้องการแบบ
อะไรที่มาให้มันมาตัดนิดนึง
ต้องการความปูปีปาของกิมจิซะหน่อย It's so big อ่ะ
ยัดเข้าไป
โอ้ย เคี้ยวจนปวดกรามแล้วค่ะชีสยังไม่หมดปาก คือคำมันใหญ่เกินไปแล้วชีสก็มีความแบบต้องเคี้ยวเคี้ยวยากอีกอะแต่ว่าถามว่ามวลรสชาติในปากมันอร่อยไหมมันก็อร่อยแต่ว่า ทรมานเกินไปเคี้ยวเนื้อก่อนเอากิมจิตามค่อยตักผักตามก็ได้ <laughs> กินแบบน้ำซุปบ้านเรา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่างที่วันพูดไม่นางเอกเกาหลีเลยเราดูซีรีส์มานางเอกเกาหลีต้องกินคำใหญ่ได้ค่ะแต่ก่อนกินนะคะเดี๋ยวขออ้อนพระเอกของบินก่อน โดซานา การเป็นเอกเกาหลีนี่ก็ยากเหมือนกันนะกินแล้วนะคะใหญ่จริงว่ะดูดิ ซอดันมีนะซอดันมี
โยชานไม่เอาเงินแน่ๆค่ะ
ฉันจะเล่าให้เธอฟังในสารคดีที่ฉันดูเมื่อวานน่ะทุกอย่างในการกินปิ้งย่างนั้นสำคัญมาก ทั้งตัวเนื้อหมูต้องเป็นพันธุ์ดีพันธุ์อย่างงู้นอย่างนี้ สิ่งสำคัญอีกอย่างนึงก็คือกระทะ เขาก็ไปหาช่างที่แบบทำกระทะมาแล้วแบบ10 ล้านแบบเป็นกระทะที่แบบถูกดีไซน์มาให้เหมาะกับการย่างแบบอย่างที่สำคัญมากก็คือถ่านพอถ่านดีอ่ะแล้วมันจะไม่เกิดเขม่า ไม่ จิ้มเกลือก็อร่อยแล้วอะ
หอมด้วย
อันนี้คีบให้พี่หรือคีบให้ตัวเองคะ
พี่ให้ตัวเองฉันอยากรู้คำถามมีคำถามค่ะทุกคนคะสิ่งนี้คือคอเลสเตอรอลหรือคอลลาเจน
ประเด็นคือคอเลสเตอรอลเกินและได้สัญญาออกสื่อไปแล้วว่าเธอจะลดการกินมัน
โมโกเทกิหรือเป้าหมายของปี 2021 ค่ะแล้วบิวจะกินของมันให้น้อยลงนิดหนึ่งเพราะมันเกินมาแค่นิดเดียวจริงๆคนละรายการไม่นับถือว่าข้ามเส้น <laughs> ถือว่า
อย่าให้เห็นนะว่าบิมกินแหลกไปกินมันอ่ะฉันขอ record ไว้ คือมันไม่ใช่เกลือแบบป่นละเอียดอ่ะมันเป็นเกลือแบบเม็ดเม็ดมันไม่เค็มมากเวลาเคี้ยวก็ได้รสแบบกรุบกรุบกรุบในปากอร่อยดีไม่ค่อยเค็มเนาะ
ใช่รู้สึกว่าเค็มแบบพอดีอะกินแล้วกับเนื้ออร่อยเหมือนเขาตั้งใจเลือกเกลือมาเพื่อให้กินกับเนื้อเลยอะดีค่ะแล้วก็แอบใส่กระเทียมไปนิดนึงก็คือแบบอร่อยเลยหอมเนี่ยเธอดูชิ้นนี้สิมันอยู่ตรงขอบแบบ เนื้อนิ่มด้วยเลยชอบ
มันต้องเต้นว่ะทำไมวะเพลงที่นี่มันต้องเต้นแล้วก็บรรยากาศการกินหมูย่างปิ้งย่างทำไมอ่ะหรือเพราะว่าพอเราเข้าปากแล้วเราต้องเคี้ยวนานแล้วพอไม่มีอะไรทำปุ๊บเราก็เลยต้องเต้น แต่หลังจากดูสารคดีเรื่องนี้รู้สึกว่า หมูสามชั้นมันล้ำลึกกว่าที่เราเคยคิดอ่ะแล้วการมากินร้านเนี้ยมีการย่างมีการปิ้งที่ค่อนข้างพิถีพิถันเลยรู้สึกว่าโอเคก็ตอบโจทย์นะในความที่เราอยากกินหมูย่างที่มันแบบไม่ใช่เหมือนเอาเบคอนมาย่างๆมันไม่เหมือนกันนะคะเบคอนกับหมูสามชั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าการกินหมูย่างหรือแม้กระทั่งเนื้อย่างที่เนี่ยค่อนข้างดีเพราะนางมีความพิถีพิถันแต่ข้อที่ขอรู้สึกว่าน่าเฉยๆหน่อยก็คือพวกเครื่องเคียงทั้งหลายรวมถึงผักมันยังเกาหลีไม่พอค่ะเกาหลีมันสามารถแซ่บซุยได้กว่านี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นร้านที่มีสาขาทั่วโลกก็ได้ฝรั่งก็ต้องกินได้คนเมืองต้องกินได้ก็เลยแอบเฉยๆกับพวกเครื่องเขาคือรู้สึกว่าถ้ามาร้านนี้ก็คือมาเพราะว่าเราจะมีคนมาปิ้งย่างให้แบบที่อุณหภูมิมันพอดีมากๆพิถีพิถันมากๆและได้ เนื้อปิ้งได้เนื้อย่างหรือหมูย่างแบบที่มันพอดีมากๆ สิ่งหนึ่งที่พูดในสารคดีนะคะ ซึ่งอันเนี้ยรู้สึกประทับใจโดยส่วนตัว เพราะว่ามันเป็นการสะท้อนวัฒนธรรมผ่านทางจานอาหารสำหรับคนเกาหลีเนี่ยเมนูซัมเกียบซา มันเป็นเมนูที่แบบเขาเปรียบเทียบในชีวิตคนอะว่า ในชีวิตหนึ่งของคนเรานั้นมันจะมี moment ที่เหงา หรือ moment ยากลำบากในชีวิต แล้วเรามันจะผ่านมันไปได้เพราะซัมเกียบซาค่ะ ใช่ไหมคะ
ฉันว่ามันถูกโทโทริยากิค่ะทุกคนอาหารเยียวยาทุกคนได้นะคะเชื่อบี เวลาเครียดเวลาเหงาเวลาเศร้ากินเข้าไปค่ะทุกคนกินของที่ชอบแล้วจะ happy รู้สึกชีวิตดีขึ้น
เราจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกันค่ะ ให้หมูย่างเยียวยาคุณนะคะ บ๊ายบาย